สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอัปเดต <coughs> สีทาบ้านเนาะ ทาสีบ้าน ทามา 3-4 มื้อแล้วบ่ได้อัปเดต เพราะว่าตอนนั้นมันบุกขลุก บ่มีเวลาสิได้มาอัปเดต อัปเดตมื้อนี้ สีภายนอกจ้ะ เสร็จแล้ว ทั้งฝ้าทั้งหยังข้างนอก คือทาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ สีเทา สีควันบุหรี่ บ่แม่นสีเทาเนาะ สิออกเขียวๆ ก็บ่แม่น มันจะเป็นสีหยัง ตามใจช่าง สีขาว เป็นสี ทาสีภายนอก ทาสีภายนอก เดี๋ยวให้ไปเบิ่งทางหลังก่อนเนาะ ค่อยเบิ่งทางหน้า เสร็จเรียบร้อย ไปตาต้มแท้ไก่ก็ดีบ้างเนี่ยฮะ ไปตา จักไก่ผู้ใดดอก บ่มีไก่ ไก่บ่มีไก่ เรียบร้อย ยังบ่เอาดินลงจ้ะ ทางนี้นะ อัปเดต ยังบ่เอาดินลงเลย เดี๋ยวเอาดินมาลงสี่ห้ารถไปเลย ถมให้มันสูง เพราะว่ามันพอดีกันกับท่อเนี่ยจ้ะ จะได้เกาะข้างนี่ออกมา พอได้วาง เกาะข้างเกาะหยังออกมานะจ๊ะนะ นี่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย นี่ มันบ่ออก เสร็จบ่ออก ฮะ โอ้ย ถ่ายอันนี้ให้อันนั่น โอ้ย โอ้ย เกิดแล้ว อันนี้ทางหน้า